สวัสดีตอนเย็นค่ะ คุณผู้ชม <coughs> แอนกับเอ่อแฟนกำลังเดินไปเอ่อตรวจหาโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะว่า weekend นี้เราจะไปเอ่องานวันเกิดของลูกสาวเพื่อนของแอน แอนก็เลยว่าไปตรวจเพื่อความมั่นใจและก็แน่ใจ แล้วก็เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย <coughs> แล้วก็ตอนนี้คือเอ่อประเทศเดนมาร์กเริ่มเปิดประเทศแล้วก็คือร้านค้าร้านอาหารต่างๆก็เริ่มเปิดให้นั่งได้แล้ว แต่ว่าเขามีกฎว่าจะต้องมีโคโรนาพาสซึ่งก็คือเอ่อสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ทั้งสองเข็มในระบบที่เอ่อทางประเทศเดนมาร์กได้จัดทำไว้อะนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาได้จัดทำไว้ เขาก็จะลงทะเบียนให้สำหรับบุคคลนั้นที่ได้รับ <coughs> วัคซีนทั้งสองเข็มแล้ว ให้ได้รับโคโรนาพาสซึ่งก็เป็นพาสปอร์ตเพื่อที่เวลาออกไปนั่งร้านอาหารก็จะได้นั่งกินในร้านได้ แล้วก็กฎข้อที่สองหลักๆเลยก็คือสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ก็จะต้องไปตรวจหาโควิด สิบเก้า แล้วก็ผลจะต้องอยู่ในระหว่าง <coughs> เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ไม่เกินไปกว่านี้ค่ะ สมมุติวันนี้แอนไปตรวจใช่ไหมคะ แอนก็จะได้ละได้เอ่อรับผลวันพรุ่งนี้ก็คือผลตรวจจะออกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่เราไปตรวจนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นแอนก็จะใช้ผลตรวจนี้ได้อีก สาม วันค่ะ ก็คือหลักๆเลย <laughs> เราอะบางครั้งเราก็ไม่มีไอเดียที่จะทำกับข้าวกินเองที่บ้านใช่ไหมคะ ก็ออกไปทานข้าวข้างนอกบ้างก็ดีเหมือนกัน <laughs> ก็เลยอาจจะใช้ข้ออ้างนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> จริงๆแล้วแอนกับแฟนอะชอบทานอาหารมาก <laughs> เราก็จะประมาณอาทิตย์ละครั้งออกไปทานข้าวนอกบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ ผลตรวจก็คือมาไวมากนะคะ เมื่อก่อนนี้จะใช้เวลาประมาณ สาม วันกว่าจะได้รับผลตรวจ ตอนนี้ก็คือ ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้รับผลตรวจแล้ว ซึ่งก็จะสามารถเข้าไป ดูได้ที่เออ มันจะมีทั้งแอปแล้วก็ เว็บไซต์นะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า มินซุนฮึพงทมดิโคนะคะ ก็จะมีแอปให้ดาวน์โหลดได้ด้วย แอนก็มีแอปใน มือถือของแอน แอนก็สามารถเข้าไปดูได้เลย มาต่อค่ะ ก็คือ สถานที่ตรวจโควิดก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ เราก็สามารถเดินไปได้ แล้วก็ ตรวจฟรีนะคะสำหรับคนที่มี เอ่อ ซี พี อาร์ number หรือว่า หมายเลขบัตรประชาชน ซึ่งจะ คล้ายๆกัน สมมุติว่าถ้าเราแปลเป็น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 ความเข้าใจของของคนไทยอะนะคะ มันก็จะมีลักษณะเป็นบัตรสีเหลือง ซึ่งจริงๆแล้วมันชื่อบัตรเอ่อ ซุนฮึสโคด น่าจะคล้ายๆเขาเรียกว่า บัตรประกันสุขภาพไหมคะ แต่ว่ามันจะระบุหมายเลขประจำตัวประชาชนของเราไว้ <coughs> แล้วก็บัตรเนี้ย สำคัญมากที่ เวลาเราเจ็บป่วย หรือว่า ไปซื้อยาหรือว่าไปติดต่อ เอ่อ ทางราชการเราก็จะ แสดงบัตรนี้นะคะให้กับเจ้าหน้าที่ ซึ่ง ต้องเก็บไว้ดีๆเลยค่ะ จะสูญหายไม่ได้ <laughs> เราจองเวลาตรวจไว้ หกโมงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งก็น่าจะ เป๊ะๆพอดี เมื่อเราเดินทางไปถึง แฟนกับลูกก็ เดินอยู่ข้างหน้าแอน ส่วนแอนก็ถ่ายทำวิดีโอของแอนไป เดี๋ยวแอนเอาให้ดู กล้องหน้านะคะ เนี่ยค่ะ ยังแดดดีอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ย เห็นทางเล็กๆข้างหน้าไหมคะ เราก็จะเลี้ยวขวาเข้าไป ซึ่งสถานที่ตรวจก็จะ ตึกที่เห็นอยู่ใน วิดีโอเนี่ยค่ะ เราก็จะเดินชิวๆกันไปเรื่อยๆนะคะ เสียดาย ใบยังไม่เกิดเลย ใบยังไม่ขึ้นเลย นี่ถ้าเขาปลูกต้นซากุระนะ โอ้ จะสวยมากเลยค่ะ คงจะเป็นแลนด์มาร์ค <laughs> จุดใหม่ล่าสุดของ เดนมาร์ก น่าจะเป็นต้นแอปเปิลนะคะ โน่นแหละ เขาจะออกดอกออกผลนู่นแหละ ร้อนจัดๆ น่าจะประมาณเดือน มิถุนายน พฤษภาก็คงจะเริ่ม ผลิดอกออกใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตเข้าไป ต่อแถวตรวจ หาโควิดก่อนนะคะ เพราะว่า แอนไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้ ก็จะต้องให้ความเป็นส่วนตัว อำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ดูต้นทิวลิปสิ ดอกทิวลิปสวยมากเลยอะ สวยมากเลย แอนชอบมากดอกทิวลิป สีขาวสวย แฟนเดินใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวแอนขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแอนจะกลับมาอธิบาย ให้ฟังว่า แอนได้รับวิธีการตรวจแบบไหน ค่ะ มาต่อกันค่ะ ตรวจเสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาไม่นานประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ ก็วิธีการ ตรวจหาโควิดของที่แอนเพิ่งไป รับมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือ เจ้าหน้าที่ เขาจะแจก เอ่อ คล้ายๆกับกล่องใส่เนื้อเยื่อ ค่ะ อันเล็กๆให้นะคะ แล้วก็ ขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่งค่ะ เราจะเลยมาเยี่ยมเอ่อ หลุมฝังศพของ คุณย่า หรือว่าแม่ของแฟนแล้วก็ของลูกชายแอนค่ะ ต่อค่ะ <laughs> ก็คือเขาก็จะให้กล่องเล็กๆนะคะ เอาไว้ใส่เอ่อ ที่เอ่อ เราตรวจเสร็จนะคะ คล้ายๆลักษณะคล้ายกับ cotton bud ก็จะกล่องประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ต่อแถวเข้าแถว แอนได้ตรวจกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็เขาก็จะให้เรา ยืนอยู่ตรงจุดตรวจ แล้วก็เขาก็จะ เอาอุปกรณ์มาตรวจเรานะคะ ก็เขาก็จะบอกว่าให้เรามองขึ้นข้างบน แล้วก็มองบนเพดานนะคะ แล้วก็ ถ้าพูดอ้าก็อ้า เพราะว่า จะได้อำนวยความสะดวกแก่ทั้งสองฝ่าย จะไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ แล้วเขาก็จะมี ไม้ยาวๆที่ที่เป็นอุปกรณ์การตรวจนะคะ คล้ายๆ cotton bud ก็ เข้าไปกว้าน ลึกๆประมาณนี้รู้สึกได้ค่ะอยู่ในลำคอเราอะค่ะ กว้านเนื้อเยื่อประมาณ สองสาม สามครั้งนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ก็เดินออกมา จากสถานที่ตรวจ ค่ะ แค่นี้ละค่ะ ไม่ยุ่งยากหรืออะไร ขอย้ำนะคะ ตรวจฟรีค่ะ ก็เป็นประเทศ รัฐสวัสดิการดีๆที่นี่นะคะ สำหรับประเทศเดนมาร์ก เพราะว่า <laughs> จ่ายภาษีสูงก็ต้อง ได้รับอะไร กลับคืนมา ประมาณหนึ่งค่ะ เป็นในรูปแบบของสวัสดิการนะคะ ตอนนี้แอนอยู่ในสุสานนะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตไป เยี่ยม หลุมฝังศพของลูกชายคนที่สองแล้วก็คุณแม่ของ แฟนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ
Nå, okay, okay. Noget mere?
ค่ะ แล้วก็ ไปเยี่ยมลูกชายแล้วก็คุณแม่แฟนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ จะเดินกลับบ้านกันนะคะ ก็จะเดินกันยาวๆเลย ที่นี่ค่อนข้าง ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าจะมีถนนตอกซอยเล็กๆน้อยๆให้คน ได้เดิน แล้วก็จะมีทางเท้าแล้วก็ทางจักรยาน แยกออกจากกันนะคะ เดี๋ยวแอนจะ เอา บรรยากาศตามข้างทางที่เราเดินกลับบ้านให้ดูนะคะ ขอสลับกล้องนิดนึงค่ะ คล้ายๆกับต้น cherry blossom ที่เราไป ดูมาเมื่อตอน weekend เลยค่ะ ดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ ก็จะมีดอกไม้ใบหญ้านะคะ ออกดอกสวยเต็มไปหมดเลยค่ะ เด็กๆก็เพิ่งจะกลับบ้านกัน จริงๆโรงเรียนเลิกตั้งนานแล้วค่ะ บ่ายโมง บ่ายสองโมงเขาก็เลิกกันแล้วค่ะ เรากำลังเดินเข้ามาในอุโมงค์นะคะ ด้านบนก็จะเป็น ถนน Skal vi gå lidt til siden? Skal vi gå lidt til siden? Hvis du gider. ชวนแฟนว่า อยากจะเดินไป ดู นกดูเป็ดที่ หนองน้ำใกล้ๆนี้ค่ะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตเดินต่อนะคะ เดี๋ยวซูมต้น สีขาวสวยเลยค่ะดอก ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นต้ ต้นแอปเปิลค่ะ ค่ะ เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ หนองน้ำ จะมานั่งทอดอารมณ์ ชื่นชมเป็ดแล้วก็นก นานาชนิดที่นี่สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะกลับบ้านกัน น้ำใสแจ้วเลยค่ะ ไม่รู้มีใครเอาสายยางไปทิ้งไว้แล้ว แต่จะมีกลิ่นนิดนึงค่ะ เป็ด ขึ้นบกมาหาอาหาร มานอนตากแดด ค่ะ แอนก็ขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ แอนขอแค่หนึ่งกำลังใจในการกดตามช่องเล็กๆของแอนนะคะ กับแอนสะใภ้เดนมาร์กค่ะ หรือว่าแอนมาดามเดนมาร์กนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ